สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับนครหลวงโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดจาก ตลาดกลางลาดสวาย ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับนี่ก็เป็น โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นครหลวงโปรโมชั่นได้มีโอกาสได้เสนอผลงานที่นี่ นี่เป็นการถ่ายทอดสดศึกM150พลังกำปั้นสะท้านโลก รวมพลคนลาดสวายรู้รักสามัคคี คู่แรกเป็นการอุ่นเครื่องของรองแชมป์ WBC อันดับหนึ่งนะครับก็คือนวพลนครหลวงโปรโมชั่น คู่อุ่นเครื่องนั้นเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับหรือจากสปป.ลาวเพชรนครสปป.ลาว คู่นี้อุ่นเครื่องกำหนด6ยก คุณสนาชัยผลชีวินคุณเชื้อชัยนิลการและผมชัยทัศน์สราธานร่วมกันบรรยายครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตลาดกลางลาดสวายนะครับ ไปบนสังเวียนคู่แรกนั้นเจ้าวัดครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นแม่รูปร่างโครงสร้างเนื้อตัวดีเหลือเกินครับคุณสารชัยครับ
ครับก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งของสภามวยโลกแล้วนะครับ รอโอกาสก็จะชิงแชมป์โลกที่ว่างนะครับ เร็วๆนี้แหละครับ ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าครับ เพราะว่าต้องรอโรมันกอนซาเลสนะครับที่ขึ้นไปเป็นแชมป์โลก115 ปอนด์แล้ว สละแชมป์เมื่อไหร่ก็นวพลรอชิงว่างครับ
โอกาสของนวพลนั้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ในณโอกาสวันนี้ครับอุ่นเครื่องท่านน็อกได้ก็ยังมีรางวัลพิเศษจากเสือ11ตัวอีกเหมือนเดิมครับ
ครับ
3,000 บาททุกคู่
นายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์มาแล้วนะครับ
เอามา ครับ
เจ้าของตัวจริงเสียงจริงแจกจริงจ่ายจริงครับรายนี้บนเวทีผู้ชี้ขาดอาจารย์อนันต์เปี่ยมสุคนครับจากลุมพินีรามินทาด้านล่างมีประยุทธ์วงปรเมศพิชิตวงปรเมศและก็ธานินภูมิผิวครับ
บริษัทนครหลวงโปรโมชั่นนั้นต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณย่าบุญยังนิยโต ซึ่งเป็นเจ้าของตลาดกลางลาดสวายแห่งนี้ ขอบคุณคุณสุเทพ ด้วงเงิน ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน คุณสุเทพวงแจ้งนะครับนี่เป็นรองประธานจัดการแข่งขันและก็ขอบคุณคุณสัญญานินสุพรรณนะครับที่ปรึกษาตลาดกลางลาดสวายในฐานะประธานจัดการแข่งขันครับ
แล้วก็สถานที่อีกสำคัญอีก สถานที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือตลาดคลองสี่เมืองใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ร่วมกับตลาดกลางลาดสวายนะครับสลับกันจัดเป็นประจำ ยกต้นๆเดาใจกันนิดนึงครับคุณสารชัย
ครับ
รูปร่างโครงสร้างอาจจะบางกว่านะครับทางด้านของเพชรนคร
เพชรนครนี่มาจาก อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงเลยนะครับมาเพื่อมาชกกับนวพล นี่เป็นการทดสอบนะครับ ก่อนชิงแชมป์โลกครับ แหมจะวัดกัน ต้องดูเชิงก่อนครับว่าเรามาดูสไตล์มวยลาวเป็นยังไงบ้างครับ แต่รู้แต่ว่านี่เขาก็ แข็งแกร่งพอสมควรเลยทีเดียวครับเอาละครับ เริ่มเน้นหมัดยับแล้วนะครับ ว่าหมัดหน้าครับของนวพล
นาทีนี้ต้องบอกว่าหล่อมากครับเจ้าวัดทางด้านของนวพล เนื้อตัวร่างกายโงเห้งจังหวะฝีมือ เดี๋ยวติดตามครับนี่เป็นหนึ่งใน3ทหารเสือของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ดูสภาพ
โดยคุณสุรชาติ
ครับดูสภาพของนวพลวันนี้ดูฟิตมากนะครับ หมดยกที่หนึ่ง กลับมาชมกันต่อนะครับ ขอบคุณบริษัท M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนตาซิลลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดและโช้คอัพรถยนต์ พารากอน
วัดนะครับยังไม่ถึงตัวครับทางด้านของเพชรนคร หน้าตานี่แดงกล่ำไปหมดครับคุณสัญชัย
วันนี้เล่นจังหวะฝีมือนะครับนวพล และน็อกได้นะครับ เฟื่องทองเสือ11ตัวนะครับพร้อมอัดฉีดอยู่แล้วนะครับนะเชิดชัยมารออยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้เล่นฝีมือก่อนครับนวพล เพราะว่าต้องมีสมบูรณ์แบบทั้งรุกทั้งรับ ก่อนชิงแชมป์โลกที่ว่างนะครับ จะเจอกับใครได้ติดตามกันอีกครั้งครับ เดือนหน้าน่าจะรู้ผล
เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจในผลงานครับเด็กคนนี้ ก้าวกระโดดค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ ต้นนี่ออกสตาร์ทอาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าพอยืนระยะ เจอรุ่นพี่ๆอย่างสุริยันอย่างศรีสะเกษ เป็นคอย ลงชั้นลงเชิงให้นี่แหมดีแบบดูวันดีวันดีคืนเลยครับคุณชัยทัศน์
ครับ ก็ช่วงเวลาที่ผ่านมามีการพัฒนาไปพร้อมๆกันหลายด้านนะครับแล้วก็รวมทั้งคู่อุ่นเครื่องคู่ซ้อมภายในเครือของนครหลวงโปรโมชั่นนั้นมีมากมายให้เลือก ทำให้นักมวยนั้นแกร่ง วันนี้ดูฟิตจริงๆนะครับ
ก่อนจะขึ้นสังเวียนนี่มีโอกาสไปนั่งคุยครับ บอกว่าเต็มที่เต็มถังครับคุณสัญชัยก่อนจะขึ้นเขย่าบัลลังก์โลกสถาบันหลัก
ครับ
ดูเนื้อตัวนะครับดูแผ่นหลังดู สายตาครับวันนี้ก็เป็นการเคาะสนิมอีกครั้งหนึ่งครับ
โอกาสก็น่าอยู่ภายใน3เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ90วันข้างหน้าแล้วสำหรับนวพลนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องอุ่นเครื่องเตรียมพร้อมครับ ดูครับไม่ประมาทเลยนะครับเน้นฝีมือไว้ก่อนครับไฟนี้ ดูครับมาหลบหลีกโชว์สายตาด้วยครับนวพล
ถ้าเป็นไปตามคาดก็ ต้น 60 นะครับ
ครับ
มีโอกาสแล้วนะครับ
อีก3เดือนนะฮะนับจากนี้
เพราะว่าตอนนี้นี่กันยาแล้วครับตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ
ก็มกราแล้วครับ 60 น่าจะได้ลุ้นได้เชียร์กัน ส่วนจะเป็นเมืองไทยหรือไปเมืองนอกก็ต้องลุ้นกันแหละครับ
ต้องติดตามกัน
ครับแต่ว่าการจัดศึกใหญ่นั้นใช้เงินเยอะมาก ต้องอาศัย ผู้สนับสนุนที่ มีพลังพอสมควร
ครับ
ปรบมือได้ครับปรบมือให้กำลังใจหน่อยแหมเงียบเกินไป ดูมวยไม่ต้องเฮฮาหรอกครับ ภาพช้านะครับ นี่เป็นผลงานในยกที่2อุ่นเครื่องนวพล กับเพชรนครนักชกจากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับนี่คือคุณย่าบุญยังนิยโตนะครับ เจ้าของตลาดกลางลาดสวายแห่งนี้แหละครับผู้มีน้ำใจ ขอบคุณบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำตราเสือ11ตัว สูตร11เป็นยาแผนโบราณยากระแสเส้นตราหัวเสือนี่ก็เป็นยาแผนโบราณขอบคุณเนสกาแฟ บริษัท M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 บริษัทธนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ แผงสีเขียวแอนตาซินนีเวียฟอร์เมนคอนเกตและโปรเทค
รางวัลพิเศษมาอีกแล้วนะครับคุณบุญฤทธิ์ ปลอดเถานะครับร้านบุญฤทธิ์อลูมิเนียมมอบให้กับนักมวยที่น็อกภายใน4ยกทุกคู่นะครับคนละ 2,000 บาท นอกจากนั้นยังมีคุณวรรณวัฒน์นะครับจากลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง บางกอกออโต้พาร์ทมอบรางวัลพิเศษอีกต่างหากครับ
ครับ เสือ11ตัวนะครับเหมือนเดิมนางเชิดชัยและเฟื่องทองสระบุรีด้วย
ก็กลมๆนี่ครึ่งหมื่นแล้วนะครับสองเจ้า
มาต้องเร็วแล้วนะครับทางด้านของเพชรนคร หน้าตานี้แดงกล่ำไปหมดแล้วครับ ซ้ายหน้ามีเคาะลำตัวขึ้นกระโดงคางครับ นวมนั้นสีน้ำเงินทั้งคู่ครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการทวินสเปเชียล โอ้โหตัดลำตัวลูกนี้โดนนะครับทางด้านเจ้าวัดเอาแล้วครับเล่นเจ็บๆแล้วครับดูจังหวะงัดครับคุณสารชัย
โอ้โหนี่ครับเริ่มแล้วครับเอาแล้วครับเจ้าวัดนั่นเน้นหมัดหน้าเลย
เหมือนจะซ้อมมาซ้ายแล้วครับ
ฮะเอาควงแล้วด้วยควงหมัดแล้ว แม่นวพล ชั่วโมงนี้มั่นใจมาก
นี่กำลังจะโชว์เหนือนะครับ
ขวาเก็บไว้ก่อน
ยก3นี่จะเห็นชัดเจนว่าโชว์ซ้ายชัดๆแล้วก็ แบบโชว์เหนือขอโชว์หน่อย
ไฟนี้โชว์ให้เห็นเลยว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ ดูนะครับใช้สายตาโยกหลบแล้วก็ดึง พร้อมกับยิงหมัด
ขวายังไม่ออกเลยนะครับ นี่ตั้งแต่ ต้นยก3มาครับบัดกระแทกบัดซ้ายอัปเปอร์คัต สายตาดีด้วยครับ
แม่ปากคอนั้นแตกไปหมดแล้วครับเพชรนคร เริ่มจะช้ำเลือดช้ำหนองแล้วครับบริเวณใบหน้า ริมฝีปาก โดนงัดโดนเคาะโดน ตอดเล็กตอดน้อยครับ
โอ้โหต่อยไม่โดนเลยครับยกนี้ เพชรนคร จั่วลมหมดเลย โอ้โหนี่ซ้ายหมัดเดียวเลยนะครับ ต้องเรียกว่ายกโชว์แล้วครับ
ขวายังไม่ออกเลยนะฮะ
ดูครับ ยับเป็นว่าเล่น
อ้าวโดนแล้วครับ
เอา
อย่าไปล้อเล่นนะครับคุณยายทัศน์
เฉียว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 
เปลี่ยงครับเต็มหมัดนี่บันไดพังคลืนลงมาเลยนะครับ
โอ้โหลองเบอร์หนึ่งนะฮะ
ชอมนี่เรียกว่าโชว์สองอย่างครับโชว์หมัดซ้ายกับโชว์สายตา ซ้ายขวานานๆออกที ดูนะครับเคาะด้วยซ้ายมีอัปเปอร์คัต มีฮุกมีตบ มีดึงหลบ 3 ยกผ่านไปแล้วครับ ขึ้นยก 4 ขอบคุณผลิตภัณฑ์ 5 ดาว ปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด เครื่องดื่มเกลือแร่รอยันดี เครื่องดื่มเกลือแร่ซีเนจีและเครื่องดื่ม M150
ช็อตเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้โดนหมัดนะครับ ทิ้งขวาเต็มๆครับทางด้านของเพชรนครเสียรางวัดครับล้มลงไปเองคุณสายชัย
เอาละครับ มาตอนนี้เริ่มออกหมัดมากขึ้นแล้วนะครับนวพล
เราน่าจะได้เห็นทุกอย่างที่นวพลจะทำแล้วล่ะครับ
มาแต่ว่า เพชรนครยังไม่กลัวครับกล้าแลกวงในกับนวพลเลยครับเอาพลออกขวาแล้วนะครับขวามาแล้ว
ทีมงานพี่เลี้ยงของมุมน้ำเงินนั้นสั่งลุยแล้วนะครับกะให้บวกแล้วครับวัดเลยครับเป็นไงเป็นการครับยกนี้
มันจะโดนหนักมากกว่านะครับมองดูแล้ว
ไม่
เพชรนครดูนะครับ เดินไปโดนแล้วนะครับ
แหมประคัดครับ ประคัดขวามาแล้วมาแล้ว
เราจะเห็นเชิงนวพลชัดๆแล้วครับยกนี้
ก็ดูเทคนิคของนวพลนะครับยกหัวไหล่ด้านซ้ายขึ้นบังกระโดงคาง แล้วเอาหัวไหล่เข้ามีลูกงัดลูกหงายครับลูกนี้ครับ น้องๆเยาวชนที่อยากจะเดินรอยตามดูนะครับเทคนิคการออกหมัดหน้าหมัดหลัง
นี่ สากลเรียกว่าเป็นสากลอาชีพนะครับขณะนี้
นี่เต็มตัวเลยนะ
เต็มตัวแล้วครับ
สไตล์สากลเบสิกดูครับ มา ใช้ไหล่บางคางแทน
ดูครับสายตา โอ้โห ทุกเม็ดเลยครับ เพชรนครหนักแน่ครับแบบนี้นี่ยังไม่เร่งนะครับ โชว์สองหมัดทุกลูก เลยครับเคาะตรงไหนโดนตรงนั้นนะครับ ใบหูแดงไปหมดแล้วครับ เคาะอีกแล้วครับเคาะด้วยขวา ต่อยพิษครับ
นี่เรื่องของ
ระบบหายใจมีปัญหาแล้วครับเพชรนคร
พละกำลังนี่ยังไม่เน้นนะครับเน้นจังหวะฝีมือครับดูครับแล้วดูซ้ายแย่ครับ
โอ้ย
เพชรเอาแล้วครับพยายามจะตบนะครับเพชรนคร
ได้หมัดหนึ่งครับที่เห็น
โดนคืน6ครับ
นี่ครับ ยกที่แล้ว หมัดซ้ายมายกนี้ยกสี่เห็นทุกหมัดครับ พร้อมแล้วครับถ้าอย่างนี้พร้อมแล้ว
โอ้โห
มา
รองเบอร์หนึ่ง
มีเสียวเหมือนกัน
อย่างนี้ต่อยแบบสะสมเลี้ยงไข่ไปเรื่อยๆครับดูครับต่อเล็กต่อน้อยนะครับสร้างความเจ็บปวดให้เพชรนครพยายามจะทิ้งขวาเหมือนกันครับเพชรนครแต่ว่าไม่โดนครับ
ครับ
ถือว่านี่ เต็มเปี่ยมแล้วนะครับขณะนี้อยู่ที่ว่าจะเร่งเมื่อไหร่แล้วครับ
แม่ ยกสี่น่าจะผ่านแล้วครับ
ลูกเด็ดขาด ยังไม่โชว์ครับลูกเด็ดขาด มีกองเชียร์น้ำเงินอยู่เหมือนกันครับ ผลงานยก 4 ของนวพลนะครับ ก็ถือว่าโชว์เชิงสากลอาชีพแบบเต็มๆแล้วนะครับ ยังไม่เน้นนะครับ เรียนเน้นย้ำนะครับว่ายก 4 ที่ผ่านมานั้นนวพลโชว์ทั้ง2หมัดครับทุกลูกแต่ว่าไม่เน้นยก 5 ครับยกนี้ก่อนถึงยก 6 ดูเน้นหรือไม่เน้น ขอบคุณบริษัทมาสแลบจำกัดนะครับ ยาพาราแคปมาสบามครีมทาถูนวดนิสสันนาวาร่าบริษัทแองโกไทยจำกัดตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ ไคโอติและ แมสซี่เฟอร์กูสัน
ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ วันนี้ออกโรงมาเองครับคุณปนวัฒน์ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง บางกอกออโต้พาร์ทขอบคุณตลาดกลางลาดสวายนะครับขอบคุณ ตลาดคลองสี่เมืองใหม่ครับที่ให้การสนับสนุนการถ่ายทอดสด ยกที่5โอ้โหโดนลำตัวเหมือนกันนะครับ ชายโครงใบหน้านี่แดงกลับไปหมดแล้วครับเพชรนคร แม่นวพลวันนี้ค่อยๆนวดค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับ
ดูครับดู ตบหมัดซ้ายติดต่อเนื่องนะครับ แต่ลูกเน้นเดี๋ยวดูนะครับว่านวพลจะเน้นหมัดไหนครับ อัปคัตแล้วนะครับเริ่มเน้น ฮุกซ้ายลงล่างขึ้นบน
ลองดูครับ ยก 5 จะน็อกได้ตามที่ คาดหวังกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะดูร่างกายไปเรื่อยๆครับนวพล มาวงในรู้ครับโอ้โหออกหมัดเร็วมากนะครับ speed หมัดนวพล นี่เลยครับโชว์ speed หมัดแล้ว
หมัดชุดนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับหมัดชุด ยังไม่ถึง1 นาทีของยก 5ดูเพชรนครจะ อึดขนาดไหนครับ
โอ้โหดูครับอัปเปอร์คัตโอ้โห
ดูครับ
ซ้ายงัดครับ
แม่ ยังกับยกดำเลยครับลูกอย่างนี้ กลับไปเย็นนี้ไม่ต้องทานน้ำพริกปลาทูแล้วครับคุณยายทัศน์ปากคอนี่แตกไปหมดแล้วครับเพชรนคร
น่าจะแตกอยู่ข้างในแหละครับ ริมฝีปาก เริ่มจะถอยแล้ว
อ้าว นานๆจะโต้มาสักหมัดครับดูครับนวพลเป็นชุดแล้วตอนนี้ โอ้โหต่อเนื่องนะครับ เป็นชุดต่อเนื่องแล้วนวพล มาแต่น่าจะรอดยกนี้อีกแล้วครับ
ไม่ทำครับดูแล้วไม่เอาถึงน็อกครับ
โอ้โห
ชมภาพช้าในยก 5 นะครับ ดูนะครับก็ ต่อยมากขึ้นนะครับออกหมัดมากขึ้นสำหรับนวพล ทุกลูกอย่างที่เรียนมาตั้งแต่ยก 3 นะครับแต่ว่ายังไม่เน้นถึงขนาดเอาน็อกนะครับ เรียกว่า ต่อยเพื่อจะ ออกทุกอย่างเท่าที่ตัวเองนั้นนึกได้ ขอบคุณยาน้ำสกัดสมกะลีตั้งก๋วยจับตราแปลงสีฟันคู่เป็นยาแผนโบราณผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด และขอบคุณผลิตภัณฑ์เอวา บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณและพิมพ์เสริมน้ำตราโปยเซียนเป็นยาแผนโบราณยกสุดท้าย
เอาครับออกมายกนี้นี่ลุยเลยครับ
น่าจะเอาน็อกแล้วครับ
เจ้าวัดเน้นแล้วนะครับเน้นแล้วครับยกสุดท้าย
โอ้โห
ทนไหวหรือเปล่าเพชรนครลำตัวอย่างเดียวครับโอ้ย
โชว์น็อกครับโชว์น็อกแน่นอนครับถ้าอย่างนี้ ไม่เหลือแล้วครับ
ใบสั่งมาแล้ว
ไม่น่าจะเหลือครับ
ใบสั่ งมาแล้วคุณใจทัศน์เอาละครับอยู่ไม่อยู่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่ไม่อยู่ครับเงินรางวัลอัดฉีดยังอยู่ครับ
มี 5,000 นะครับ
เหลือ 11 ตัวลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒน์
ครึ่งหมื่นครับ
คุณบุญฤทธิ์ปอดเถาโอ้ยโดนอีกแล้วครับ
หนีอย่างเดียวแล้วหนีอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่โต้เลยกรรมการจะจับนะครับไม่โต้เลยนี่กรรมการจะจับ
โอ้โห
แม่โดนหน้านี่ยังพอทนได้ครับโดนลำตัวโดนสีข้างทำท่าจะหันรีหันขวางแล้วครับ
นี่เรียกว่ายก6ยำใหญ่ครับยำใหญ่ใส่พริกป่นนะครับ
เน้นจริงๆนะฮะ ดูครับไหลชุดหนึ่งในลำตัว
แม่ต้องชมหัวใจของเพชรนครเหมือนกันครับยังเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับ
ยังกัดฟันอยู่นะครับ ยังกัดฟันสู้อยู่นะครับ กัดฟันอึดโอ้ยโดนบนครับ
โอ้ยบวกกันครับ เข้าสามเหลี่ยมครับมุม M150 อยู่ไม่อยู่ครับ
กรรมการใจแข็งมากครับ
ยังโต้อยู่ครับยังโต้อยู่
โอ้โหประเคนทุกอย่างแล้วครับนวพล
นี่ยำใหญ่แล้วนะครับ
เอาหุ้ย
ช้ำเลยครับ
อ้าวโดนเหมือนกันครับนวพลโดนเหมือนกัน
ช้ำ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ใช่ว่าไม่โดนครับ มีสวนนะครับคุณยายทัศน์
ก็ยิ่งหนักใหญ่ครับ มีสวนก็ยิ่งเจอหนักนะครับ
โอ้ยต้องตีกันเชียงออกข้างเลยครับ หนีน้ำท่วมเลยครับทางด้านของเพชรนคร
แม่กรรมการใจ
วิ่งหนีน้ำท่วมเลยครับ
เพชรจริงๆครับ
โดนลำตัวโดนชายโครงเข้าไปวิ่งหนีเลยครับ
ไม่จับครับ ไม่
อ้าวจะรอดไหมฮะ
หัวใจนายหล่อมากครับเพชรนคร
โอ้โห
ยืนไม่ยอมน็อกนะครับไม่ยอมหล่น
ไม่ยอมเสียสถิติครับเอาปักหลักฟันไว้บวกเหมือนกัน เกียดไปเกียดอยู่เกียดไปเกียดอยู่
โอ้ย
ระฆังมาไหมระฆังมาไหม
อ้าว
โอ้โหกัดฟันยืน
ระฆังจะมาแล้วครับ
โอ้
เผลอจะรอดเอาฮะ
เอาครับอยู่ได้ครับอยู่
ทั้งยกเลยครับ
โอ้โห
ได้ครับอยู่ได้
6 ยกน็อกไม่ลงครับ แม่ ดูแล้วผู้บรรยายก็สงสารแล้วครับ สงสารเพชรนครพักเดียวแล้วครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ การอุ่นเครื่องของ นวพลนครหลวงโปรโมชั่นซึ่งปัจจุบันนั้น รั้งเป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งของ WBC นะครับสภามวยโลก ก็อย่างที่คุณสารชัยได้เรียนกับท่านผู้ชมช่วงต้นรายการแล้วว่าภายใน3 เดือนนี้ครับก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเราก็คาดว่ามกรา60นั่นแหละครับ ข่าวดีของ นวพลจะได้ขึ้นชิงแชมป์สถาบันหลักน่าจะมาถึงแล้วนะครับส่วนจะเป็นเมืองไทยหรือไปชิงที่เมืองนอกก็ติดตามผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่านวพลนั้นซ้อมแบบสบายๆ
ครับ
ก็ถือว่าเกือบไม่ถึง 100% นะครับ ซ้อมแค่ 70-80% เท่านั้นแหละครับแต่ว่าดูผลงานเขานะครับเป็นสากลอาชีพที่ น้องๆดูแล้วจำไว้เลยนะครับ พบกับคุณสมิงขาวเชิญครับ
ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับกรรมการชูมือเลยครับ ว่าที่แชมป์โลกของเรานะครับนวพล นครหลวงโปรโมชั่นเป็นผู้ชนะ ต้องยอมรับว่าเพชรนครสปป.ลาวอึดมากเลย